ตอนนี้เราอยู่ใน part สองแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ที่ผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำสิ่งนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมพลาดอะไรหลายๆอย่างไปนะครับ ก็ผมพลาดอะไรไปก็คอมเมนต์บอกได้นะก่อนจะไปรับชมนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะกดแล้วเนาะคลิปไม่ได้ค้างนะครับเมื่อกี้นี้รอกดอยู่นะไปกันเลย let's go
อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้า ผมมีแล้ว อ๋อ ลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป
คุณยังจำวันวานที่คุณมาโลกสองครั้งแรกได้ไหมครับ คุณทำอะไรเป็นอันดับแรกตอนคุณมาถึง ตอนผมมาครั้งแรกเนี่ย ผมว่ามีเหมือนกันแหละมีเหมือนผมบ้างเนี่ยนะที่เขามาให้ฟาร์มเวลก่อน แต่กูไม่ฟาร์ม นี่เลยครับ หาเจ้าทะเล มีใครมาถึงปุ๊บหาเจ้าทะเลเลยปะแบบไม่สนเลยเลยแบบไม่หาอะไรงั้นนะเจ้าทะเลก่อนอยากรู้หน้าตาเป็นยังไงนะผมเป็นหนึ่งในนั้นนะเออ ตอนผมมาครั้งแรกเดี๋ยวผมหาเจ้าทะเลก่อนเลยนะผมรู้ว่าพวกคุณก็เป็นเหมือนผมใช่ไหม หาเจ้าทะเลเลยนะครับไม่ฟองไม่ฟาร์มอะไรเลยเนี่ยเขาบอกว่าให้หาเฉพาะตรงนี้ อืมมีใครเคยเชื่อไหมเมื่อก่อนเนี่ยว่าให้หาตรงนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าทะเลเนี่ยมันจะเกิดแค่แถบนี้นะครับแค่แถบตรงตรงเรือเนี่ย แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่าเจ้าทะเลมันสามารถเกิดได้ทุกที่นะครับตรงแบบ ข้างๆเกาะมันสามารถเกิดได้บางทีอาจจะกลางทะเลนะครับ กลางทะเลระหว่างเกาะนะถ้าเกิดแบบเกิดไกลๆอย่างงู้นอ่ะไม่เกิดแล้ว เนี่ยมีแหละนะมีแหละไอ้พวกที่แบบ เกมอัปเดตปุ๊บมาเลยอะเจ้าทะเลน่ะไม่ทำอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ นี่อะนี่อะใช้โปรเหรอใช้โปรเหรอ ใช้โปรเหรอโอเคครับก็เรากลับมาสู่ในเรื่องของเรานะครับพอคุณมาถึงเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับหลังจากที่ทำตรงนู้นนะมีสองประเภทนะครับก็น่าจะรู้อยู่นะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือการเดินมาฟาร์มเวลโดยที่ไม่สนอะไรเลยนะครับขอให้กูเวลตันไว้ก่อนอันดับที่สองอ่าฮะ หน่วยสำรวจมาแล้วเอ๊ะนี่มันตัวอะไร มันคือตัวอะไร สักครั้งพูดนึกขึ้นได้นี่มันตัวเหมือนในภาคหนึ่งเอาไว้เปลี่ยนฝั่งนะครับเป็นฝั่งโจรสลัดนะครับอันนี้มันตัวอะไรเซตสปาวนะครับเอ้นี่มันตัวอะไรอันนี้นี่ทุกคนสงสัยเหมือนกันนะครับเปิด YouTube นะครับอ่าแต่บางคนเนี่ยก็ลองลองกดกดดูนะครับก็คือมันคือสีของฮาคิ นะครับว่าอยากให้ฮาคิเนี่ยมันมีประมาณไหนนะครับนี่อันนี้คือฮาคิของผมมีประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปรับนะครับให้มันเป็น stage ศูนย์นะนี่นะครับก็จะมีแค่ตรงส่วนมือ นะครับผม โอเคเราก็เดินมาสักพักนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆอันนี้คือสำหรับหน่วยสำรวจนะครับหน่วยสำรวจเดินมาเรื่อยๆนะครับเจอกับบ้านตรงนี้นะครับเจอกับบ้านตรงนี้นะครับโอ้โห เอ็น พี ซี เต็มเลยนะครับเมื่อก่อนนี้มันไม่มีภาษาไทยนะครับกดปุ๊บโอ้โหไปมั่วเลยครับคืออะไรก็ไม่รู้ครับเลยเทอะไปหมดเลยนะครับอืมเอออะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาความรู้ไปฟาร์มเวลก่อนฟาร์มเวลก่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มเวลไปบ่นในใจไปครับมอนมันจะยืนไกลไปไหนวะ ดูดิ มันจะยืนห่างกันไปไหนวะตัวนึงโอ้ มันต้องมีคนบ่นบ้างแหละว่าฟาร์มโคตรยากเลยเออมันก็ฟาร์มยากจริงๆแหละนะมันมันจะฟาร์มยากธรรมดามันฟาร์มยากมากเลยนะครับ เฮ้ยคุณเห็นคอลอเซียมนะครับคุณก็เลยเดินเข้าไปที่คอลอเซียมอ่ะเฮ้ยมีอะไรดำๆ คุณก็เอ้ยคืออะไรไม่รู้ลองเหยียบดูครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะมันคือที่ พี วี พี นะครับมันต้องมีแหละนะคนที่แบบเดินมาปุ๊บไม่เห็นมีอะไรเลยมันคือที่ พี วี พี นะครับมันต้องเหยียบสองฝั่งนะตอนอัปเดตครั้งแรกน่าจะมีคนมึนแหละเดินเหยียบนะเออครับอ้าวเดินมาเจออะไรอีกแล้วไม่รู้ครับลงไปดูสักหน่อยอ่าคืออะไรวะเนี่ยตอนแรกกรงมันจะปิดนะ เออตอนแรกเนี่ยกรงมันจะปิดเนี่ยครับคืออะไรครับมีตัวอักษร อียิปต์นะไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้นะเต็มไปหมดเลย นะครับเอออ่ะ มันคืออะไรไม่รู้นะครับตามสูตรนะครับฟาร์มเวลต่อนะครับ พอฟาร์มเวลสักพักแล้วนะครับเริ่มไปฝั่งกันนู้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปกันอ๋ออันนี้คือภารกิจเบลมี่โทษทีครับลืม <laughs> โอเคครับพอคุณรับ quest diamond นะครับเหมือนเดิมครับแม่งโหดมากนะครับต้องใช้ step นิดหนึ่ง เนี่ยครับมีไหมแบบทุกครั้งที่สู้บอสอะแบบสมมติว่าบอสเลเวล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วคุณไม่เท่ากันเนี่ยคุณจะสู้ไม่ไหว มันตีแรงมาก ถ้าบางคนที่แบบไม่อัพเลือดนะครับอัพแค่ดาบเนี่ย ตาย one shot ได้เลยนะเออฟาร์มยากจริงๆนะครับคุณก็ฆ่ามันอยู่นานนะครับ หารู้ไหมว่าตัวนี้นะครับมัน drop ดาบด้วยนะ เออตัวนี้มัน drop ดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฆ่ามันก่อน โอเคตายแล้วนะครับมัน drop ดาบครับพอคุณได้ดาบมาปุ๊บโอ้โห ดาบใหม่ครับ ดาบตรงนี้จะเป็นดาบใหม่นะสำหรับคนโชคดีที่ได้มานะครับแน่นอนครับถ้าคุณไม่มีโยรุคุณจะใช้มันจริงไหม คุณใช้มันใช่ไหมผมรู้นะว่าคุณใช้มันน่ะ คุณคิดว่าดาบนี้มันดีมากครับโอ้โหดาบอย่างเท่ฟาร์ม skill นะครับพอฟาร์มฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับคุณก็กำลังจะเดินไปฟาร์มฝั่งนู้นนะครับไปหาที่ฟาร์มใหม่บังเอิญว่าเจอกับคาเฟ่นะครับอืมคาเฟ่ที่มันรอบแรกนั่นแหละ นะแต่รอบนี้เนี่ยคุณเดินกดหา เอ็น พี ซี ครับเดินหา เอ็น พี ซี ครับเพราะว่าสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันสามารถกดรับ quest ได้นะครับคุณก็ลองกดดูนะครับอ่ะ เป็นภารกิจนะครับให้ตีแล้วได้อ่า อี พี เยอะมากถึงห้าสิบล้านนะครับโอ้โหได้เยอะมากนะเออบางคนก็ไปดูคลิปนะครับว่ามันคืออะไรนะพี่เอฟทำไมผมรับ quest ไม่ได้ครับอ่าเลเวลของคุณยังไม่พอนะ มันต้องมีด้วยตามกำหนดนะแน่นอนครับมีคนดู YouTube ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเดินมาปุ๊บเจอตัวอะไรไม่รู้ครับลองกดดูนะครับ อ่าอ่าคุณดูครับมันคือตัวขายคนปีศาจกดมา เกลือนะครับเอออ่ะเกลือครับเหมือนเดิมละเกลือนะ โอเคครับคุณก็ไปทำ quest นะครับในการเปิดฮาคิหาตัวนะครับว่ามันคือตัวไหนเราต้องไปสู้พอคุณเจอแล้วคุณก็เลยคิดว่าห้าสิบตัวนี่มันเยอะไปหรือเปล่าวะ ผมเห็นแค่ว่าเลเวลมันเยอะนะเว้ยผมก็เลยทำผมไม่รู้นะครับว่าภารกิจเนี่ยมันแบบมันคือการเปิดประตูแบบทำภารกิจไปต่อตรงโคลอสเซียมอ่ะเออผมไม่รู้มีใครไม่รู้ผมไหมเออผมไม่รู้จริง เออผมแค่ดีใจเออกูได้เวลแล้วเออกูได้เวลนะ พอเสร็จแล้วนะครับก็ฟาร์มเวลนะครับจนเราเนี่ยสามารถตีเจ้าเบลมี่ได้นะครับนะต้องขอบอกกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่น้อยเลยนะครับไม่น้อยกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่ โดนมันฆ่านะ แรกๆนะมาตัวคนเดียวเนี่ยสู้ไม่ไหวแล้วครับนะผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่ครับโอ้โหตอนนี้ผมเวลเยอะไงหนีไปเลยเจ้าเบลมี่มันหนีไปแล้วนะ มันหนีไปไหนก็ไม่รู้ นะครับโอเคครับพอตีเจ้าเบลมี่เสร็จปุ๊บก็ต้องรอมันเกิดอีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็เลยมาตีเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ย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 มาตีเจ้า Factory Stuff นะครับหารู้ไหมว่า skill ควันของมันเนี่ย ผลปีศาจผลโลเกียกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยว skill ควันอะ skill ควัน skill ควัน เอ้าไม่ใช่ตัวนี้เหรอ เอ้าหรือผมจำผิด เอ้า ผมจำผิดครับมัน เอาไม่ใช่เจ้าผลควันเหรอตัวเนี้ย เอ้ยผมจำผิดหรือว่าหรือว่าอะไรวะหรือว่ามันเปลี่ยนวะ โอ้ยไม่ชัวร์เหมือนกันครับวันนี้คนเอาไม่รู้แล้วกันครับ ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันครับณจุดจุดนี้คุณเดินกลับมาที่คาเฟ่นะครับคุณนึกขึ้นได้นะว่าข้างล่างโคลอสเซียมเนี่ยมันมีอะไรนะครับคุณฟาร์มเสร็จแล้วคุณอยากจะพักผ่อนก็เลยไปเปิด YouTube ดูนะครับก็รู้ว่ามันคือภารกิจนะครับที่ต้องทำเจ้าตรงนี้ก่อน นะครับคุณก็ไปไล่ทำภารกิจอะไรของคุณเรียบร้อยแล้ว นะครับพอคุณเล่นมาสักพักนะครับคุณไปเจอกับ อ่าอันนี้ขอพูดเลยมันมีแหละนะครับคนที่แบบเข้ามาครั้งแรกไม่รู้อิโนอิเน่นะครับ จะมีตัวเป็นขายอ่าดาบของโซโลใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็คุณอาจจะซื้อแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตังค์อาจจะไม่พอนะครับไม่ก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็เลยไม่ซื้อนะคุณอาจจะเสียดาบโซโลไปฟรีซึ่งผมก็อันนี้ผมไม่เคยนะ แต่หลายๆคนนี่น่าจะเคยนะครับ บอกไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะเออก็กูไม่รู้นี่หว่ามันคืออะไรอ่ะก็เลยเสียดายครับที่เราไม่ได้ดาบนั้นไปนะมีไหมต้องมีแหละต้องมีมั้งแหละนะ โอเคครับเราฟาร์มมาเจอมาสักพักครับก็มาเจอกับเจ้าตัวนี้ นะครับถ้าคุณไม่ได้ดู YouTube มานะครับคุณก็จะไม่รู้นะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับคุณดูแค่ว่ามันคือโรงงานแต่ถ้าเกิดคนดู One Piece มาก็น่าจะรู้นิดหนึ่งนะครับอ่าดูความซนของเรานะครับ แล้วก็ นะตอนมาครั้งแรกนะครับผมรู้ว่าทุกคนก็ทำแหละเนาะเนี่ยวาร์ปเข้าไปเนี่ย วาร์ปเข้ามาแล้วก็พยายามเดินดูครับมันไม่มีอะไรครับนะจนคุณไป search YouTube นะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับคุณก็เลยรู้ว่ามันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับพอทำภารกิจตรงนี้นะครับเลเวลมากพอแล้วนะครับเราก็ไปทำ อ่ะตรงนู้นต่อนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่เกาะตรงนี้นะ มันมีแค่อ่าเกาะนี้แล้วก็เกาะซอมบี้เออผมจำไม่ได้ว่าเกาะซอมบี้หรือเกาะอะไรมาก่อนนะอ้าวเสียงอะไรเจ้าทะเลเกิดหรือว่าผลปีศาจวะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะไอเกาะนี้ผมจำไม่ค่อยได้ว่าตรงไหนมันเลี้ยวไหนก่อนวะ ลืมแล้วว่ะ เนี่ยอ่านว่าฟาร์มตรงนี้นะครับฟาร์มตรงนี้อย่างเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะมีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ที่แบบโซนนับว่าข้างบนนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะครับก็เลยเดินไปดูนะครับ มีอะแต่ว่าน่าจะส่วนน้อยนะครับตรงนี้ มันจะมีเป็น เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ เอ็น พี ซี รวมดาบปะ ไม่อยู่ตรงไหนวะผมลืมแล้วอันเนี้ย เออขออภัยจริงอันนี้ผมลืมแล้วนะครับ เอ็น พี ซี รวมดาบนะครับตอนนั้นเนี่ยคุณมีดาบไม่เพียงอ่าวนี่ไง นี่ไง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 เจอแล้ว ขอบคุณสำหรับเงินนะครับคุณก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรครับไม่ใช่ป่าวะใช่ตรงนี้ป่าวะ จำไม่ได้นะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าคุณพยายามกดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะคุณไม่สามารถรวมดาบเป็นสามเล่มได้นะเพราะว่าคุณไม่มีของ นะครับผมไปต่อกันที่เรือครับฟาร์มกันเสร็จแล้วเราไปที่ Ghost Ship นะครับ Hunter Ship นะครับเข้ามาที่จุดนี้นะครับโอ้โหมืดตื้อเลยมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย อ่ะคุณก็ทำการ ฟาร์ม ตามสูตร เดี๋ยวนะมันเรียกอะไรวะเนี่ยพันแปดเหรอ อ๋อพันสามเออไม่น่าใช่พันแปดนะครับคุณก็ฟาร์มฟาร์มเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ คืออะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวลองกดดูสิ มันหนาวมากอะไรวะไม่รู้ครับ พอคุณถึงภารกิจที่เลเวล หนึ่งพันสามร้อย แล้วเนี่ยคุณก็ได้ทำการตี อ่ะฆ่ามันก่อนนะฆ่ามันก่อนแป๊บนึงเอาไปไหนละอ่ะฆ่าก่อน ฆ่าก่อน อ่าไม่ drop นะเดี๋ยวผมตีให้มัน drop ก่อน โอเคได้อินเทอร์เฟซมานะคุณก็เลยงงว่ามันคืออะไรทำอะไรได้ครับสุดท้ายก็กลับไปที่โปรแกรมเดิม YouTube YouTube เหมือนเดิม นะครับเอออ่ะคิดอะไรไม่ออกก็ YouTube นะครับ แล้วคุณก็จะได้รู้มาอีกว่าที่นี่เนี่ยมีปริศนานะครับ น่าจะมีประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะที่หาปริศนาเองนะครับส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ยผมพูดตรงนะปริศนามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับไม่แปลกนะที่จะดู YouTube นะเพราะว่าปริศนามันค่อนข้างซับซ้อน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวดูนะครับไม่มีอะไรนะตรงนี้ก็มีกิจอะไรให้ทำ นะครับร้อยทั้งร้อยเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ YouTube สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะลองลองถูกๆผิดๆดูแล้วเรามั่วๆได้นะอ่าขอเสริมนิดนึงนะครับตรงนี้เวลาเราเดินมาฟาร์มเนี่ยมันจะมี แอดมินนะครับอยู่ตรง อันนี้ไม่ใช่แอดมิน มีคนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น crew กัปตันนะครับก็ลองกดดูนะอ๋อเพิ่มคนหนึ่งคนนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมันเพิ่งมาเหรอวะหรือมานานแล้ว ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้มาโลกสองนานนะนี่ผมไม่รู้นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับก็คือไอ้พวกที่ซน นะครับไปเจอกับลิฟอินดาวนะครับโอ้โหเจอแอดมินนึกว่าตัวจริงที่ไหนได้นะครับฉันกำลังยุ่งนะครับมันคือที่เปลี่ยนสีนะครับที่เปลี่ยนสีอ่าโยรุนะครับอืมระหว่างที่คุณกำลังเดินทางกลับนะครับคุณก็ได้เจอกับเจ้าทะเลนะ ผมสมมุติขึ้นมานะครับเพราะว่าผมไม่เจอดิ เออว่ะลองขับเรือดูแล้วกันนะเผื่อเจอคุณขับเรือสักพักคุณก็ได้เจอกับเจ้าทะเลอ้าวมันไม่มานะไม่เป็นไรนะครับแล้วคุณก็ drop ของของหนึ่งมานะครับเขาเรียกว่า Fist of Darkness นะครับคนตอนแรกเนี่ยที่คุณเข้ามาเล่นเนี่ยคุณก็ไม่รู้ครับว่าเขาพูดอะไรกันเออมีใครได้ Fist of Darkness ไม่มันคืออะไรวะไม่รู้ทำอะไรจนคุณได้ไปเปิด YouTube ดูอีกแล้ว YouTube อีกแล้วครับ คิดอะไรไม่ออก YouTube ไปก่อน <laughs> จนคุณรู้ว่ามันคือแท่งนะครับที่เอาไว้ใส่เพื่อที่จะตีกับหนวดดำนะครับ ต้องมีมากนะครับสังเกตทางขวาครับมันมีเกาะต้องมีสักคนต้องมีสักหลายคนเลยนะครับที่พยายามจะขับเรือไปฝั่งนู้น ซึ่งมันไกลมาก อย่าไปหาทำนะ แม่งไกลมากครับอืม อ่าคุณสังเกตเห็นแล้วครับตรงนั้นเป็นเงา เป็นเงาผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยสัก สักกี่คนดีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีคนมาผิดคิดว่าเกาะเนี้ยคือเกาะเสกหนวดดำ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เกาะนี้หลักๆเลยจะมีเป็นหีบสมบัตินะครับแล้วก็จะเป็นอูซบอยู่ตรงนี้ใช่ป่าวะ ใช่ไหมตรงนี้มีตัวขายของหนึ่งตัวนะครับซึ่งผมจำไม่ได้นะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอผลปีศาจเกิดที่นี่ อ่ามันมันไม่ใช่อูซบอ่ะมันไม่ใช่อูซบเนี่ยมันไม่ใช่อูซบ นะครับอืมอ่าเนี่ยต้องซื้อ slingshot นะครับนี่พันห้าร้อยนะครับหลายคนก็อาจจะซื้อไปเดินมาเอ๊ะเจอดอกไม้ดอกไม้อะไรอ่ะ คือดอกไม้อะไรก็ทุกคนก็ไม่สนใจนะบางคนก็ไม่ได้สนใจนะดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่จริงๆแล้ว ดอกไม้พวกนี้เนี่ยมันสามารถไว้ทำ อ่าสองวีสามเผาได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคุณก็ไม่รู้อยู่ดีถูกไหม เพราะว่าคุณไม่รู้ครับคุณก็งูงูปลาปลาตามผม <laughs> ต้องมีเหมือนผมบ้างเลยนะอ่าคุณก็มาเจอนะครับตรงนี้เป็นที่เสกหนวดดำ นะครับผมผมเดี๋ยวผมขับไปก่อนคุณขับผ่านเจ้าเบเลมี่นะครับก็เลยนั่งคิดว่า ทำไมเจ้าตัวมันใช้ผลสปริงโหดจังวะทำไมในเกมนี้มันโคตรกาก <laughs> มีคนคิดชัวร์ มีคนคิดชัวร์ เนี่ยครับคุณก็เลยมาตีหนวดดำอ่าตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้นะครับตีคนเดียวเรียบร้อยครับสู้ไม่ได้นะครับเรียบร้อยตามสูตรนะครับครั้งต่อไปคุณมีประสบการณ์แล้วนะครับคุณก็เลยเรียกพรรคพวกของคุณเนี่ยมาตีนะครับแล้วก็เจอประสบปัญหากันหลายคนครับเอื้อ คุณตีหนวดดำอยู่แล้วคุณแตกซึ่งคุณก็ไม่รู้ครับว่ามันไปทางไหนต่อเพราะว่าแมปมันจะมืดหมดเลย แล้วพวกมึงก็จะหลงเหมือนกู <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม หลงเหมือนผมใช่ไหม เออ โอเคพอตีตอนนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็ drop ของ drop ผ้าคลุมอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าไม่มีอะไรทำได้ตรงนั้นคือบ้านของใครเอ่ยไหนหนูขึ้นไปดูซิ คืออะไรนี่อ่าน่าจะเป็นบ้านในฝั่งมิงโก้แน่เลยอ้าวนั่นเป็นผลที่ดีนะที่จริงมันจะพูดว่า อ่าอะไรผลผลนั่นแหละผมลืมแล้วตรงนี้มีประตูเอ๊ะทำไมมันเข้าไม่ได้วะมันต้องทำอะไรมันอ้าวบักมันทำอะไรไม่รู้ครับน่าเหมือนเดิมครับ YouTube YouTube แต่ละช่องตอนมาครั้งแรกนี่ก็ไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงเหมือนกันก็ต้องใส่มีคนบอกแค่ว่าต้องเอาผลปีศาจไปให้มันนะครับแต่บางแต่บางช่องไม่ได้บอกนะว่าต้องเป็นหนึ่งรางขึ้นไปนะครับเอ้ยเจอกล่องฟ้าเพื่อนตรงนี้เจอกล่องฟ้าเอ้ยตรงนี้เจอลูกบาศก์ไทยแลนด์ด้วยไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเขามีมานานแล้วคนอัดมาพูดอาจจะตื่นเต้นไง เนี่ยครับจนสักพักหนึ่งก็ปริศนาก็ได้คลายลงนะครับ ว่าต้องใช้ผลราคาหนึ่งล้านนะครับเพื่อเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับภารกิจที่โคลอเซียมนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์บางคนเนี่ยอาจจะคิดอาจจะคิดว่าทำภารกิจที่คาเฟ่ก็เปิดเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีภารกิจ อีก นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ากระแสเรตติ้งคลิปนี้ดีนะครับ เดี๋ยว part สองในโลกที่สองเนี่ยจะตามมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นแบบผมหรือเปล่าครับ โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์อ่ะตรงนี้มีหลุมด้วยคืออะไรวะไหนลงไปดูสิ มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ครับอ่าคืออะไรไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้